สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำกิมจิมะละกอค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราไปเก็บมะละกอกันเลยค่ะ มาเร็วตามมาเลย เอาลูกนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเค พอเราได้มะละกอมาแล้วเราก็จะปอกเปลือกมะละกอนะคะ ปอกเปลือกมะละกอเสร็จแล้วเราก็จะล้างให้ยางมะละกอออกให้หมดนะคะ เทส เอาละค่ะ พอเราล้างมะละกอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นมะละกอเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้จะทำเป็นกักตุกกี แต่ว่าใช้มะละกอนะคะ ทำเป็นกักตุกกีค่ะ โอเค นี่เราจะทิ้งนะคะ แล้วก็ จริงๆทำเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่า 이거 다시 찍어 별로야. เอาเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าเม็ดยังติดอยู่จะขมนะคะ โอเค ค่ะ ตอนนี้เราทำเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ คลุกเกลือ นะคะ อันนี้ยังไม่ได้หั่น <laughs> เดี๋ยวหั่นทีหลัง คลุกเกลือไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะล้างออกนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็ล้างมะละกอแช่เกลือแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่น้ำกิมจินะ อันนี้เป็นน้ำกิมจิที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นทำเมื่อเช้านี้นะคะ อร่อยนัวค่ะ มีสูตรลับเฉพาะตัวนะคะ วันนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำนะคะ หลังจากที่เรา ล้างน้ำเกลือแล้วนะคะ ล้างแล้วหนึ่งน้ำ แล้วก็เราก็จะใส่ ซอสกิมจิลงไปเลยค่ะ น้ำกิมจิลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย เสือสิง ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าอยากจะให้เปรี้ยวเร็ว ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ถ้าอยากจะให้เปรี้ยวเร็วเราก็เอาไว้ข้างนอกนะคะ 1 วันก็ได้นะคะ 1 วัน 2 วันก็จะเริ่มเปรี้ยวแล้ว แต่ว่าถ้าใส่ในตู้เย็นก็เปรี้ยวช้านิดนึงค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ถึงจะเปรี้ยวนะคะ เรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ จะเหมือนกับการใช้มู หัวไชเท้าหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วกับสามีรู้สึกว่ามันอร่อยดีค่ะ กรอบๆดีนะคะ แข็งกว่าหัวไชเท้านิดนึง แต่ว่ารสชาติก็โอเคดีค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาใส่ใน กล่องนะคะ เก็บไว้ ให้เปรี้ยวนะคะ ก็ทานได้เลย หรือว่าใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ ก็สามารถทานเลยได้ทันทีนะ สำหรับกิมจิ ถ้าใครต้องการทานเปรี้ยว ต้องการให้จุลินทรีย์เขาทำงาน ก็ทิ้งไว้สัก 1-2 วัน ข้างนอกค่อยเอาใส่ตู้เย็นนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นกันแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้สอนทำกิมจิมะละกอ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทำน้ำกิมจินะคะ แล้วก็มาลองติดตามดูว่าคลิปต่อๆไปเราจะทำเมนูอะไรกันดี บ๊ายบาย